สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 23 สิงหานะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ ยินดีกับแฟนคลับหลายๆท่านนะคะ ที่ตรงตามคำทำนายแล้วได้โชคได้ลาภกันไปแล้วนะคะเผอิญแรนดอมนะมันยังไม่จรถูกแม่หมอซักที <laughs> เผื่อว่าแรนดอมนี้มันจะตรงกับแม่หมอและคุณอีกหลายๆคนเนาะเรามาลุ้นกันดีกว่า มา เดือนกันยายน 67 นี้ เราชาวราศีสิงห์ทั้งหลายเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างไหม วาย The Empress <laughs> ใบแรกชื่นใจหน่อย สี่เหรียญ สี่ถ้วย อ้าว The Star The Wheel of Fortune เดือนนี้เราได้หายหิวแล้วแหละ เราได้ดีอกดีใจแล้วแหละ เดือนนี้นะ จะเป็นเดือนที่ อะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคุณจะได้มา เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้มีชีวิตที่อยู่สุขสบาย มีชีวิตที่เป็นอยู่มีความสุขดังคุณนายนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยใช้เงินโคตรประหยัดเลยเนาะ กระแหม่กระเมียดมากเลย จะใช้แต่ละบาทนับตังเหรียญนับแล้วนับอีก มาม่า7 บาทมันขึ้นราคา8 บาทนี่ฉันจะอยู่ได้หรือเปล่า คิดแล้วคิดอีกเนาะ เฮ้ยแต่เดือนนี้ โชคลาภมาเวียนแล้วค่ะ โชคลาภมาหาคุณแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์โชคลาภมาเคาะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยโชคลาภมาหาแล้วนะคะ คุณจะได้โชคลาภไม่คาดฝัน คุณจะได้พลิกผันชีวิตเป็นมาดาม เป็นคุณนาย หนึ่งคุณอาจจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ ก้อนใหญ่ของคุณนะคะทำให้คุณได้มีชีวิตที่เป็นคุณนาย หรือในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปสร้างบ้าน สร้างบ้านที่เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หรืออาจจะเป็นคอนโดแบบหรูๆอ่ะ ไม่ใช่กระต๊อบหลังเล็กๆ หรือว่าเพิงหมาแหงนนะคะ <laughs> หรือว่าเถียงนานะ ไม่ใช่ คุณจะได้แบบอสังหาแปลนสวยงามในที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาติ พร้อมอ่ะ มีภูเขา มีบ่อน้ำ มีแม่น้ำ มีธรรมชาติ เขาบอกว่า ตั้งแต่เดือนนี้ไปเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเหมือนเจ้าของรีสอร์ทหรือเจ้าของที่ดินที่แปลนใหญ่ๆมีมูลค่า ดีผืนดินสวยทำเลทอง แล้วคุณมีเกณฑ์จะได้เป็นเหมือนกับเป็นมาดามเป็นเจ้าแห่งการเกษตรมีพร้อม มี ไร่นาสวน ผลไม้พืชผลทางการเกษตรพร้อมมีบริวารพร้อมได้นะคะบางคนเดือนนี้คุณเตรียมเป็นคุณนายนะคะ บางคนก็อย่างที่บอกว่าจะได้ปลดหนี้ปลดสินจากอสังหาหรือจากโชคลาภไม่คาดฝันนะคะ หลายๆคนยัง มีอาจจะมีเงินได้เงินมาอยู่ในมือแล้วก็ได้ แต่ ยังไม่รู้จะไปทางไหนดี คุณก็เลือกค่ะแถวเชียงใหม่ก็ได้แถวเขาใหญ่ก็ได้แถว อีสานก็ได้ที่ที่มันเป็นที่ดอนๆสูงๆหน่อยน่ะ ที่มันจะปลอดภัยจากภัยพิบัติในวันข้างหน้านะคะ คุณก็ไปเลือกซื้อเอาไว้เพราะเดือนนี้คุณจะได้เงินก้อนมายังไงก็ได้แหละค่ะหรืออีกทางหนึ่งคุณมีเกณฑ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ คุณให้คุณได้อสังหาได้ที่ดินมาแปลนสวยมาได้บ้านพร้อมที่ดินก็ได้นะ ไม่ใช่แค่บ้านแล้วก็ที่เล็กๆนะแม่หมอมองว่าที่ก็ต้องเป็นไร่ขึ้นไปแหละค่ะที่คุณจะได้อะนะแล้วก็ได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขด้วยแหละ เพียงแต่บางทีถ้าคุณสุขสบายเกินไปคุณอาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้นะคะถ้าคุณเบื่อคุณก็อาจจะเลือกที่จะทำเกษตรอะปลูกน่นปลูกนี่ทำอะไรก็ทำไปนะคะ เพราะดูหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้ถ้าคุณเคยทำงานอยู่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกมาเป็นคุณนายอยู่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะอย่างมีความสุขก็ได้นะบางคนมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศศักดิ์ฐานะก็ได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้เลื่อนยศศักดิ์ฐานะไปสู่ตำแหน่งสูงๆมีชีวิตที่สุขสบายได้นะคะ The Empress มายังไงยังไงอ่ะ คนตามแรนดอมนี้นะจะเป็นใครก็ไม่รู้ละเพราะแรนดอมมันแบบสุ่มอ่ะต่อให้วันนี้คุณจะยากจนขนาดไหนนะวันข้างหน้าคุณจะได้เป็นเศรษฐีนี คุณจะมีโภคทรัพย์ที่มั่นคงอะค่ะเหมือนที่แม่หมอเคยดูดวงให้เพื่อนคนหนึ่งอะสมัยเรียนอะบอกว่าเขาจะได้เป็นเศรษฐีนีในวันข้างหน้านั่นคือตอนเขาเรียนอยู่มัธยมอยู่นะ พอเขาทำงานแต่งงานเสร็จเขาก็เป็นเศรษฐีนีนับตั้งแต่วันนั้นใช้เวลาประมาณเกือบ10 ปีที่แม่หมอดูดวงให้เขาอะ10 ปีนะ หลังจากนั้นเขาก็เป็นคุณนายไปตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เนี่ยชีวิตคุณก็จะเป็นอย่างนี้ดวงพื้นดวงคุณคุณจะได้เป็นคุณนายอยู่แล้วอะได้เป็นเศรษฐีนีอยู่แล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้เป็นนะคะ save random นี้ไว้นะคะ เพราะเราจะได้เป็นเศรษฐีนีไปด้วยกัน นะแต่แม่หมอว่าบางคนเดือนนี้ก็ได้แล้วแหละไม่ต้องไปรอวันข้างหน้าเลยเดือนนี้ก็ได้แล้ว เพียงแต่คุณยังคิดไม่ออกว่าคุณจะย้ายไปอยู่ตรงไหนดีต่างหากล่ะจะไปซื้อที่ตรงไหนดีตรงนั้นก็อยากได้ตรงนี้ก็อยากได้ใช่ป่ะถ้ามีเงินเยอะก็ซื้อไปเลยหลายๆที่ก็ได้นะคะแต่ระวังภาษีที่ดินหน่อยThe Tower สี่ไม้เท้า 6ไม้เท้า 10ดาบ คุณมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อย่างใหม่ เปลี่ยนที่ใหม่แบบปุบปับ เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่แบบปุบปับ จบชีวิตเดิม เริ่มชีวิตใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ แบบแตกต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงได้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้เลย สิ่งที่จะเกิดกับคุณน่ะ มันจะเกิดแบบปุบปับ เฮ้ยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันน่ะ ไม่คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะมีตรงนี้ได้อะ แต่มันจะมีขึ้นมาได้ เพราะมันเป็นอะไรที่คุณไม่ได้มาคาดคิดไม่ได้คาดฝัน แต่ สิ่งที่มันจะเกิดตรงเนี้ย มันจะเกิดหลังจากที่คุณสิ้นสุดวิบากกรรมไปแล้ว ถามว่าเดือนนี้คุณสิ้นสุดวิบากกรรมหรือยัง แม่หมอว่ามันสิ้นสุดไปแล้วนะ เพราะคุณโดนวิบากกรรมมาตั้งเยอะแล้ว บางคนโดนมาค่อนชีวิตแล้ว จะแก่แล้วอะไรเงี้ย บางคนท้ายที่สุดจนบั้นปลายชีวิตในที่สุดก็ได้เจอคู่แท้ที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณจะมีตรงนี้อะค่ะ ยังไงก็คือมีนะ มันจะเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของคุณเป็นแบบ ไปอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องอยู่แบบอดอดอยากอยาก ไม่ต้องอยู่แบบขัดสน ไม่ต้องอยู่แบบ ประหยัดแล้วประหยัดอีกนะคะ ไม่ต้องอยู่แบบภายใต้ ความอะไร ความดูถูกดูแคลนของผู้คนรอบทิศคุณอะ คุณจะไม่ต้องมีตรงนั้นอีกแล้วนะคะ 3เหรียญ 8ดาบ มันเหมือนกับว่า 2ไม้เท้านะคะ The Sun 5ดาบ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่ต่อให้คุณมีฐานะที่มั่งคั่ง มีชื่อเสียงอย่างไงน่ะ วิบากกรรมอย่างหนึ่งของคุณนะ ที่จะไม่มีวันจบอ่ะ จะจบก็ต่อเมื่อคุณ ตุยเย่แล้วอ่ะ หมดสิ้นชาติภพเนี้ย คือวิบากกรรมในเรื่องของครอบครัว คือครอบครัวความอิจฉา ความหมั่นไส้ ความริษยา มันจะมีตรงนั้นนะคะ อันนั้นมันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าของคุณในอดีตชาติมาก็ได้นะคะ เขาจะตามคุณไปอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณยิ่งได้ดีได้ดี คนในเครือญาติแทนที่จะยินดีปรีดากับคุณอะ แต่กับ เขาเรียกว่าไงอะ กับอิจฉาหมั่นไส้อยากมีอยากได้ของคุณแทนตลอดเวลา มันก็เป็นวิบากกรรมอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ ชนนู่นชนนี่รวมไปถึงอุบัติเหตุเกี่ยวกับยวดยานพาหนะและภัยธรรมชาติ ที่มันอาจจะเกิดกับคุณแบบปุบปับไม่คาดคิดได้ แต่เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนจากการลงทุน เงินก้อนที่รอคาดหวัง หรือเงินก้อนจากใครก็ไม่รู้ที่อยู่ดีๆมามอบเงินให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโชคไม่คาดฝันไง แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณแบบมีชื่อเสียงอะโด่งดังอะค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเลยแหละ ใครที่ทำเกี่ยวกับพวก ของสวยของงาม เกี่ยวกับอุปกรณ์เรืองแสง อุปกรณ์การไฟฟ้า เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับอาหารการกิน หรือทำเกี่ยวกับพวก นักร้องบันเทิงนักแสดงทั้งหลายแหละนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเด่นดังปังนะคะมีเกณฑ์ที่จะโกอินเตอร์ได้ในธุรกิจของคุณที่คุณทำนะคะ มันจะประสบความสำเร็จจนนำสู่เงินก้อนให้คุณพูดง่ายๆนะคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งอะค่ะ มีทุกสรรพพร้อมยกเว้นความสุขทางใจ ยกเว้นความสุขทางใจโดยเฉพาะความสุขทางใจจาก ครอบครัวดูจะไม่ค่อยมีให้คุณสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทคุณอาจจะไม่ค่อยมีตรงนั้นนะคะ พูดง่ายๆว่า คนจริงใจกับคุณเนี่ยค่อนข้างจะหายาก ถ้าคุณจะหาความสุขจากครอบครัวจากคู่ครองคนรักอันนี้บอกก่อนเลยว่าอาจจะค่อนข้างยาก แต่ในเรื่องของโภคทรัพย์ โชคลาภความมีชื่อเสียงตำแหน่งยศศักดิ์ คุณจะมีมา หลายๆคนอาจจะมีในตรงนี้แต่อาจจะไม่มีคู่ที่ดีก็ได้นะคะคู่จะต้องแบบว่า แตกร้าวเสมอ แตกหักเสมอ คืออย่างน้อยก็ต้องแบบหย่าร้าง ไม่สุขสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของคน ถ้าคุณปล่อยวางในเรื่องของคนหรือเลือกที่จะอยู่เป็นโสดไม่เอาคู่เนี่ย The Star อยู่เป็นโสดไม่ต้องเอาคู่ละค่ะเพราะเอาคู่ทีไรมันก็ The Tower มันก็10 ดาบอะ มันก็8 ดาบอะมันก็จะเป็นคู่กัดคู่กรรมกันน่ะก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเพราะยังไงยังไงแม่หมอก็มองว่าคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งด้วยชะตาของคุณเองอยู่แล้วนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าวันหนึ่งต่อให้คุณมีมากมายถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้5 ดาบความรู้สึก5 ดาบคุณจะรู้สึกเหมือนกับ โดดเดี่ยวอ้างว้างตลอดอะรู้สึกเฟลอะ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางตรงนี้ได้นะในเรื่องของสภาวะจิตผู้คนได้เนี่ย หรือว่าหลุดเข้าสู่ทางธรรมได้เนี่ยคุณจะรู้สึกโอเคโอเคกับสิ่งที่คุณจะได้มา คือเข้าใจแหละพอเวลาคุณมั่งมีขึ้นมาเนี่ย รอบตัวคุณเนี่ยเขาก็จะกรูเข้ามาหาคุณเองเป็นเรื่องปริยายธรรมดาธรรมชาตินะคะของทุกครอบครัวแค่ถูกหวยรางวัลที่1เนี่ยเครือญาติก็มาเป็นลำรถแล้วนะเป็นรถทัวร์แล้ว ดังนั้นน่ะคุณก็อาจจะแบ่งปันไปให้เขาเหล่านั้นบ้าง พอสมเหตุสมผลเนาะ ถ้าใครบางคนที่มีหน้าที่บางอย่างที่ถูกกำหนดมาในเดือนนี้ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะเตรียมทำหน้าที่ของคุณก็ได้นะคะแล้วหน้าที่ของคุณมันต้องไปสู้กับพวกเสือสิงห์กระทิงแรดคำพูดคำจาที่อาจจะไปเสียดแทงความรู้สึกของคุณได้นะ อันนี้ ก็เตรียมตั้งรับเลยค่ะโดยการปล่อยวางค่ะไม่ต้องตั้งรับเลยมากปล่อยวางการปล่อยวางคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด กับกิเลสของมนุษย์นะที่ต้องบอกไปก่อนเลยขอดูไพ่พระพิฆเนศสักหน่อยนึงเนาะอยากจะบอกอะไรคุณหน่อยไหม ความร่ำรวยความมั่งคั่งความมีชื่อเสียงมีมาแหละค่ะโดดเด่นมาเลยแต่มันจะมีแต่คนทรยศหักหลัง ชิงชังคุณเอาเปรียบคุณอยากเป็นเหมือนคุณ <laughs> อย่างเงี้ยมันจะมีตรงเนี้ยค่ะ ไหนดูซิ5ดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะเรื่องของจิตใจซะมากกว่านะจิตใจที่เรารู้สึกว่า คือเราทำดีแทบตายแล้วอะแต่เหมือนคนไม่เห็นค่าในตัวเราอะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเห็นค่าก็ได้ปะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เห็นค่าอยู่แล้วถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะไม่มีความรู้สึกที่เป็น5ดาบนะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆที่คุณจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเฟลรู้สึกแย่ กับคำพูดของคน แต่ในเรื่องของโภคทรัพย์คุณได้เต็มๆนะคะราศีสิงห์นะ Belonging เหรอ คุณจะเป็น อย่างที่บอกอะ The Wheel of Fortune The Empress อะคุณจะเป็นเจ้าของโภคทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่อะ เป็นมาดามอะเป็นเจ้าของ โภคทรัพย์ ทรัพย์สมบัติเงินทองอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ เทือกไร่นาสวนที่อุดมสมบูรณ์คุณจะมีตรงนั้นจัดเต็มเลยนะคะ มีครบ พระพิฆเนศว่ามีสุขสบายมากมีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องมีจิตใจที่อย่างที่บอกว่าคุณจะไปเจอกับ อะไรมากมายที่เป็นคนรอบทิศปัญหารอบทิศที่จะมาลุมเล้าคุณนี่แหละเกิดจากกิเลสของคนคุณจะต้องกล้าหาญที่ จะรับกับสิ่งเหล่านั้นที่จะตามมาเขาบอกว่า คนราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถูกกำหนดลงมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างนะไม่ได้เพื่อ ความสุขสบายอ่ะคุณลงมาเพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาก็เพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างนั่นแหละค่ะที่เขากำหนดมาหรือที่คุณกำหนดลงมาเองก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้มาแต่คุณจะต้องกล้าหาญในการที่จะทำอะไรทำหน้าที่ของคุณนะคะต่อไปนะ เขาไม่ได้ให้คุณนั่งเสวยสุขสบายสบายแล้วไม่ทำอะไรนะไม่ใช่นะคะ เสวยสุขอะสุขแหละสุขบริโภคสุขเลยค่ะ แต่คุณต้องมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่ยังต้องทำอยู่อะค่ะ ก็ทำตรงนั้นไปนะคะทำอย่างกล้าหาญนะคะ Reflection Prosperity เห็นปะ ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะมีเป็น The Sun อะ ในเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะแม่หมอมองว่าตั้งแต่เดือนนี้ไปอะคุณจะรุ่งเรืองคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีโภคทรัพย์ที่มั่นคง ต่อให้ถ้าไม่ใช่เดือนนี้ คนที่เป็นแรนดอมในคลิปนี้วันหนึ่งคุณก็จะได้สิ่งเหล่านี้ซึ่งแม่หมอก็มองว่าไม่นานหรอกให้เต็มที่ก็ 1-2 ปียังไงคุณก็ต้องได้ตามคลิปนี้ค่ะคุณจะมีความรุ่งเรืองเด่นดังมาก โภคทรัพย์ก็จัดเต็มนะคะแต่คุณจะต้อง อยู่กับสงครามในเรื่องของคนในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะดังนั้นถ้าคุณไม่อยากรู้สึกเฟลกับคำพูดของคนกิริยาของคนวาจาของคนการกระทำของคนคุณต้องปล่อยวางให้ได้ค่ะแล้วคุณจะทำหน้าที่ของคุณได้จนสำเร็จนะคะ บนความมั่งคั่ง ความสุขสบายความมีโภคทรัพย์ที่ล้นเหลือของคุณต้องบอกว่าที่ล้นเหลือนะมันคือโคตรเยอะอยู่ตรงนั้นอะ คือแบ่งปันกินแบ่งปันใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดอะแม่หมอมองว่า อนาคตของคุณอะ โภคทรัพย์ พันล้านเนี่ย ยังได้เลย นะไม่ใช่แค่100 ล้านคุณได้อะแล้วดีไม่ดีอาจจะได้ยศศักดิ์ ความเป็นคุณหญิงคุณนายด้วยซ้ำไปนะคะจะเป็นนายต่างประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะก็แล้วแต่ คุณจะได้ตรงนั้นมานะคะและพระพิฆเนศก็ยืนยันว่าคุณจะได้ตรงนั้นมา สำหรับใครที่ตรงกับทิศแรนดอมนี้ก็ขอให้คุณสมดังปรารถนาตามนี้นะคะและขอให้คลิปนี้เป็นกับทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ